ผู้ชายมันใส่เยอะไงดูดิสวยด้วยผู้หญิงมันสีเขียวอ่ะ
อืม
คนมันเล่นผู้หญิงน้อยอะดิ ผู้ชายมันเล่นเยอะมันแพง
ผมซื้อทรงผม ไอ้นี่มาเนี่ยจอมเวทเนี่ยยังไม่ได้กดให้หมอเลย
อ๋อ อึบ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 เดี๋ยวเผื่อกดยาอะไรไม่ได้อีก
ต้องกดช็อกก่อนอะ กันพลาด
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไป หาเลือดหายอันนึง
ไปครับผมโอ้โหปั้นเขาเยอะจัด
ผมทิ่มอยู่เนี่ย
อิทาจิโอ้โหเนี่ยตอกพร้อมกันโอ้โหผมโดนพิษเฮียพี่ตกตายหมดเลยเหรอ
หายหมดหายหมด หายหมด ใช่
เฮีย ผมก็ว่าทำไมคนร่วงหมดเลยวะ พี่ร่วงอีกวะเนี่ยพี่ถือไว้ผมแก้พิษผมแก้พิษโอ้โหพี่โดนลุมขนาดนั้น
ไอ้เหี้ยเยอะเกิน
พี่โดนลุมขนาดนั้นปล่อยตาย
เยอะเกินไอ้สัตว์
ผมเห็นทุกคนแม่งไม่เข้าพี่หมดเลยน่ากลัวจัด เฮียพี่เยอะเกินว่ะพี่ปะนึงโอ้โห
โอ้
พี่เดี๋ยวเราต้องเกิดพร้อมกันว่ะ
มา ออกพร้อมกัน
เราต้องตั้งหลักเราเกิดบ้านไหม
มาเกิดบ้านมา
เหมือนเขาวิ่งเข้ามานะอิจิโกะอิจิโกะพี่
เอาข้างในก่อน
ตาย มีมาอีกพี่ดาบลองติดลองสะท้อนตาย
มาเลย ป๊อปปี้ ไป
ไป
มา หมัดบวกแล้ว
สแต็กพี่สแต็ก
ตามอยู่แตก
แตกล่วง ระบายพี่ ระบายล่วงพร้อมกันพี่
ไอ้เหี้ยชิบหายไปสองตัว
กะเพราหมูสับ
เอาชิบหายแล้วผมไปตีไอ้แม็ก
โอ้โหพี่เชี่ยไม่เป็นไร
เหี้ยทำงานกันไอ้เหี้ยเดี๋ยวอิทาจิ
เชี่ยผมตาย โอ้โหพี่รอดอยู่เหรอเชี่ย
ยังรอดอยู่
พี่ถือไว้พี่ถือไว้
โอ้โห เหี้ยโอ้โหยืนไม่ไหว
โอ้โหโดนสะท้อน
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลย
เยอะแยะเยอะแยะ
มานนท์
ผมเกิด ไอแม็กอิจิโกะ
อิจิโกะ ข้างหลังธนูก่อนนนท์
ธนูพี่ธนูสาง
แตกแตก
ลุกแล้วไอแม็กกลับไอแม็กพินพี่โอ้โหพินป่วนจัด
ดาบดาบ ไอ้เหี้ยผมเอานินอยู่มันตีปั้นอยู่หายในพินอยู่ไหน
ล่วงมาแล้วพี่ไอแม็กไอแม็ก
นิน โอม
ไอแม็กนี่ไอแม็ก
ไอ้นนท์
นี่แม็กล่วงมาแล้วพี่ตีปั้นตีปั้นตีปั้นขอบับปั้นหน่อย
ไอ้เหี้ยพูดชื่อผิดปั้น รีบ รีบรีบเลยรีบเลยรีบเลยด่วนๆเลย
เอ้ยสแต็กพี่สแต็กเกิดมันเล็งพี่ก่อนโอ้อิจิโกะอิจิโกะพี่อิจิโกะอิจิโกะล่วงโอ้โห
เห็นแล้ว ไอ้สัส
นี่คือคุณตุ่นเกิดมาเล็งพี่ต้นก่อน ตามสเต็ป
เออ
เดี๋ยวผมรีบตีปั้นผมรีบตีปั้น
เอาปั้นให้แตกอ่ะคือทุกอย่างจบข้างหลังข้างหลังฮันนนสเตท
ปั้นอีก10 เปอร์ โอ้โหข้างหลังไอ้เหี้ยไม่ได้มอง ปั้นอีก
เดี๋ยวผมช่วยตอกก่อน
5 เปอร์
แตกแตกหมดยังเหลือปั้น
ปั้นอีกปั้นจะแตกยัง
ผมเอาปั้นอยู่ผมเอาปั้นอยู่
ผมเกิดไปช่วย
ปั้นแตกปั้นแตกสเตท
สเตต เด็ดล่วงเขาเกิดพี่ไอแม็ก
ตาย มา ไอ้แม็ก
นินไอแม็ก นินล่วง
ตอกอยู่
นั่นแหละเล็งคนเดียวกันนะตายแน่นอนอิจิโกะพี่
ตอก
อิจิโกะวิ่งหนีไปแล้วอิจิโกะ
แม่งไปนู่นแล้วอ่ะไอ้เหี้ยแม่งวิ่งหาธนูใหญ่ก่อนเลยไอ้เหี้ยมันเป็นอมตะไง
ธนู ล่วง
อิทาจิ
อิทาจิพี่
นน
อิทาจิเอาอิคิซิโอ
อิทาจิ
ล่วงข้างหลังพี่พิน
หลัง
โอ้โหสะท้อน เชี่ยผมโดนสะท้อนพิน
ไปดิไอ้แม็กก็ไปดิโดนป่านมา
ไอ้วอดาบไปแม็กดาบไปแม็ก ดาบล่วงไปแล้ว
ตายตายอิจิโกะ
อิจิโกะอิจิจิผมแก้พินให้พี่โอเค
เออสวย แดงหมดว่ะ
ต้องเอาพินก่อนนะเนี่ย
ไหนพิน
โอ้โหตาย
อ่ะ
ผมโดนฮันคูนอ๋อแดงหมด
ไอ้เหี้ย
แดงหมดพี่ผมเกิดบ้านนะ
แดงหมด แดงหมดลงบ้านนะ
ผมลงบ้านเหมือน
แอนิเมชั่นสกิลตอกเซียนห้าแม่งโคตรไวอะ
มีดาบมา ดาบตาย ดาบอีกตีตัวนึงปีโป้
โอ้
สะท้อนเหรอเฮ้ยสะท้อน
โหไอ้เหี้ย
มีดาบสองตัวมันต้องโดนสะท้อนสักคนนั่นแหละ
เนี่ยอย่างเงี้ยเลย เฮ้ยมันเข้าบ้านเต็มเลยนนท์
ใช่ใช่ใช่เข้าบ้านเต็มเลยพี่แต่ผมยังไม่แดงว่ะ
กัน กันบ้านด่วน มันเดินเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ย
เขารู้ว่าเรารอแดงอยู่ ผมใกล้จะแดงแล้วโอ้ยโอ้ยผมแดงเพราะไอ้นี่ละแดงเพราะปลาละ
เอาดิ นินไอ้
มันมาอีกอิจิโกะมาอิจิโกะล่วง
เนี่ย โคตร ผมรอแดงแป๊บนึงเดี๋ยวตามไปหรือรอนี่ก่อนก็ได้นะไป
เนี่ยเดี๋ยวผมรอนี่แหละเดี๋ยวรอวิ่งมาพร้อมกัน
ก็โดนลุม
มาพี่อิชาจิเดี๋ยวระบาย
ระบาย ตอกอยู่
ล่วงแล้วล่วงแล้วโอ้โหพี่ที่คิวรัว
ไหว เออว่ะ
ๆผมไม่ได้ยอดเลยเนี่ย
เนี่ยจะแดงแล้วอีกทีเดียวไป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 แดงไปนนท์ไป
นี่ได้ยัง ไอแม็กไอแม็กล่วงไปแล้ว
ตรงปั้นมัน ตอกดาบแตกไอ้โหโดนแทงไอ้เหี้ยหอกไปโดนดาบแตก
เชี่ยผมเอาอยู่ผมโอ้โห
เหี้ยผมตาย
ไอแม็กผมก็ตาย
ดาบไอ้แม็กเอาดาบอยู่
ผมตายเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
สเตตโอ้โหไอ้เหี้ยปาดป้องกันไกลนี่แม่งลดกี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs> อาคิด
อิตาจิ
อิซาจิล่วงมาแล้ว
อิตาจิตาย ตรงปั้นเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนบวกแล้วไอ้เหี้ยไปช่วยมันหน่อย
ไปผมไป ตาย ไอแม็ก
นินนินนิน
ไอแม็กพร้อมกันอิจิโกะอิจิโกะพี่โอ้โห
ตอกอยู่ โอ้โหโดนก่อนว่ะ
โอ้โหมาแช่ตอนนี้
เออนิดเดียว เนี่ยเสียดายว่ะ
โอ้โหเสียดายจริง คือเนี่ยผมเวล167นั่นแหละมันแช่ยากอ่ะ
นินนินนินไอ้แม็ก
ผมปุ่มยังไม่เกิด
ตายตายตาย
มีคนช่วยเล่นกลางเยอะอยู่นะ
อืม
เหมือนเขาอยู่บ้านปะเนี่ย พี่ผมเห็นเขาเดินสวนไป
ใช่ ผมตาม ชาพิษอยู่
โอ้โหปั้นเกิด
เข้าไปบ้านแล้ว
เดี๋ยวปั้นก่อนโอ้แต้มเราโอเคนะเนี่ยเราไม่ค่อยไปแจกกันนะ หมอเราก็ไม่ค่อยตายกัน
อืม
เอามาพี่
มันมา
ไอ้คอพี่ต้นก่อนเลยว่ะผมแก้พี่ได้
เอาดิ ฮัน
ขอบคุณพี่โอ้โหเกือบโอ้โหทอน
เออ โอ้โฮไอ้เหี้ยโดนสะท้อนไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยทอนพร้อมกันเลยคุณชายคิดอะ
อย่าง เหี้ยเลย อย่างเหี้ยเลย
เหี้ย ผมเกิดนะผมเกิดกลาง
ผมรู้แล้ววิธีปราบฮันทำยังไงน่ะ ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
โอ้โห คือวิธีปราบฮันต้องใช้ skill เซียน5ผมรู้สึก
ไอ้เหี้ยตายแล้ว ใช่
ไป skill เซียน6 จิ้ง3ทีนี่ไม่ได้หันไม่ได้กินหัน
มันจะไวกว่า ไม่ได้กินไอ้ฮันนี่คือตอกแตกเลยอะ เนี่ยไอ้เหี้ยมันไวจัดเลย ดาบไอ้แม็ก ไปลงปั้นมันนนท์นนท์แก้ให้แก้ให้
โอ้ผมโอ้โหไม่ได้ผมโดนพิน ทำไมผมตีพินไม่เข้าอ่ะอ๋อแดงหมด
โอ้โฮไอ้เหี้ย
แดงหมดว่ะแต่ผมอยากเล่นว่ะ แต่ผมต้องไปเล่นปั้นกับเล่นแดงกับปั้นว่ะ
แต่เหมือนมันจะเบาจัดเลยว่ะสกิลเซียนห้าสหายหมดแป๊บนึง
โอ้โห ผมว่าผมเกิดบ้านก่อนเนี่ย แดงหมดแล้วเล่นยาก
สหายหมดเด้อ
เขาอยู่กลางกันเต็มเลยใช่ใช่เดี๋ยวผมเกิดบ้านก่อน
สหายหมดแดงหมด ดาบ
ผมเล่นรอแดงนึง มาพี่ระบาย
มาไหนอยู่ไหน
ตายแล้วตายแล้ว
มาแล้วนี่
ระบายโดนหมัดล็อกทีก็ยืน เลย โดนฟาสเทอร์น่ะฟาสเทนเนอร์น่ะไม่ใช่ผมแดงแล้วว่ะไอ้บ้า
อืม มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ตายโอเค
อืม มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วไอ้ดาบปิโป้นี้ ตาย
รอแป๊บครึ่งหลอดแล้วเล่นพลางเลย
โอเคเดี๋ยวผมค้ำมาตรงนี้ ผมตีปั้นรอ
เคแดงแล้วไป โอ้โฮ ดาบพ่อป๊อปเฮ้ยตรงกลางเอาอยู่
ผมแช่ พี่จัดมาเลย ด่วนๆล่วงหมดล่วงหมดล่วงหมดพี่ผมช่วย
ไอ้เหี้ยเยอะเกิน โอ้โฮตอกไม่โดน เอานูก่อนนูแตก
เออพี่โดนนูก่อนผมค้ำผมค้ำ
แตก
ผมค้ำ
แตก
ผมค้ำโอ้โหอีจีคนเดียวพี่โอ้โห
โอ้โฮ
ไอ้เชี่ยจังหวะ
เหี้ยตอกไม่โดน
โคตรสวย
ไอ้เหี้ยตอกไม่โดน
จังหวะเมื่อกี้ยังสวยอ่ะโอ้โหเป็น10อ่ะ
อืม เฮ้ยตองเข้าตองเข้า
ผมเอา
อิตาจิไปแล้วโอ้โฮโดนสะท้อนไอ้สัตว์
โอ้โหโดนธนู อ๋อ ต้องเอาธนูอ่ะจริงๆว่ะ
อืมผมวิ่งไปล้วงเอาธนูล้มเมื่อกี้ ได้อยู่
ได้อยู่ได้อยู่
นินนินนินไอ้แม็ก
นินในแม็ก
โอ้โหเหี้ยปานไอ้เหี้ยจักรวาลแม่งออกดีชิบหาย ธนูธนูธนู
ธนู
นนท์
โอ้โหแต่พี่ก็ลึกเกิน
โอ้โหตายผมตาย
เอจิร่วง
เพื่อนเข้าไม่ทัน
โอ้โห คือมันก็ยากนะหมายถึงว่า <laughs> พี่วิ่งเข้าไปพี่ก็ตายง่ายอีก
อืม
แต่เมื่อไม่วิ่งเข้าไปมันก็ยิงฟรี
ตาย ดาบพ่อบ๊อบ เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเยอะแม่งเยอะแม่งเยอะจะเอาจะเอามาจะเอาเฮ้ยผมบวก12ชิบหายแล้วนนท์ไอ้เหี้ยผมไม่ได้
อิทาจิอีกแล้วอิทาจิจะเอาพี่ อิทาจิจะเอา โอ้โห ผมโดนสะท้อน
ไอ้เหี้ย
ผมโดนดาบสะท้อน ไอ้เชี่ย
เหี้ยผมโดนบวก12อย่างเหี้ยเลย
ผมโดนดาบสะท้อนอะ
โดนบวก12ลอยมาแต่ไกลอะ ล้มไหมไอ้สัตว์โอ้โหเหี้ย โอ้โหโดนอะไรวะเนี่ย ธนูมันเยอะจัดเลย นนท์นนท์นนท์ลงกลางแล้ววิ่งเข้าบ้านลงกลางแล้ววิ่งเข้าบ้านเต็มเลย
ใช่ผมวิ่งเข้าบ้านผมวิ่งเข้าบ้านอยู่สตางค์
แป๊บนึงรอผมเกิด
มีชาคิดวิ่งเข้าบ้านด้วย
ผมไปดักแม่งข้างหน้าเลยดีกว่างั้นน่ะ
ไอ้เชี่ยผมแดงหมด อ้าวผมแดงหมด เออ
โอ้โหในบ้านเยอะจัด
ใช่ในบ้านโคตรเยอะ
เหี้ย
ผมเอาหมอจูก่อน ผมเกิดบ้าน
เหี้ย ตอกปานไม่ออกด้วย
ผมแช่พี่เอาเลย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงยังไม่เกิดเลย
ตายแล้วพี่อิเทจิตายแล้ว มีมาอีกดาบมาอีกดาบชาคิด ดาบล่วง
หมดหมดปะ
หมดพี่หมดเกลี้ยง
หมด หมดหมดเหลือตรงกลาง
เดี๋ยวแป๊บนึงหัวแดงก่อนขอแดงเป็นกิจเป็นกิจจากลักษณะด้วยนึง
เออผมก็จะแดงรอแดงเหมือนกันอีกรอบ
<laughs> ขอแดงให้มันดีๆหน่อยแล้วเดี๋ยวค่อยเดินออกไป
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
เดี๋ยวเขาก็มาเดี๋ยวเขามาเรื่อยๆตาย
มาอีกแล้วไอ้สัตว์ มาอีกแล้วโถมมาเต็มเลย
เดี๋ยวผมรอผมจะแดงแล้วเฮ้ยนิดนึงผมแดงแล้ว
นนท์ อิทาจิอะ โอ้โหตีแม่งไม่ได้วะแม่ง ไล่หมอยับเลย แตกแตกแก้แก้ผมแก้ให้
โอ้เสียวโอ้โหเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยแก้ให้
ปลาหมด มาอีกพี่ อิจิโกะ
เอา
โอ้โห
โอ้โหโดนอิจิโกะก่อน
มันโดนมันซีเอ
ไอ้สัตว์ผมตอกตัวโน้นแล้วอิจิโกะมันวิ่งมาพอดีเมื่อกี้ตอกไม่ทันผมตอกไอ้อีกตัวหนึ่งตายไป อิทาจิตาย
เหลือดาบไอแม็ก โอ้โหแข็งเลือดเยอะวะ ไอ้ดาบชาคิด
แตกแล้ว
ล่วงมาแล้ว
ไม่ใช่รอแดงว่ะ แป๊บหนึ่ง
ผมเดินออกไปก่อนแล้วโอ้โหแต้มเราตามแล้ววะเราไม่ได้ปั้น คือหมอเราไม่ค่อยตายจริงนะแต่แต้มเราตาม
อืม โอ้ ไอ้เหี้ยจะแดงแล้วอีกสองหลอด
อ๋ออ๋ออ๋อเสียวเสียว
โอ้โหอีกสองหลอด
ได้ไหมพี่ ผมเกิดหมอ
ไม่ได้ แต่หมออยู่กลางก็ได้มั้งสองที
ใช่ใช่พี่ เขาอยู่ตรงปั้นเขากันนะเนี่ย แต่ผมไม่มีวิ่งว่ะ
สองที อีกทีเดียว เหี้ยอีกทีเดียวไม่แดง
โอ้โหสะท้อน
นน นนอีกทีเดียว
พี่มันยังหมอผมตาย
โอ้โหไอ้สัตว์แดงพอดีแดงแล้วแดงพอดีแล้ว
ยังอีกเหรอพี่ไม่แดงเหรอ โอเคพี่เกิดยัง
เดี๋ยวรอกลางรอกลาง
ผมเกิดก่อนผมนำไปก่อนแล้วกัน
นำก่อนเลยถ้านนแช่ได้แช่ก่อนเลยสวย
โอ้โหผมโดนสะท้อน
ๆมาละมาละ ไอ้เหี้ย
โดนสะท้อนพิน
มันมาแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วธนูธนูเหี้ย
โอ้พี่เยอะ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 พี่โอเยอะเยอะโอ้โหโคตรเยอะไอ้เหี้ยวิ่งตามพี่โคตรเยอะ
ดูดิ ดูดิ มันเอาพินมา debuff ด้วยว่ะ
โอ้โห ยากจริงๆตีนินเนี่ย
โอ้โหโดนดาบสะท้อนอีกไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย
<laughs>
ดาบสะท้อนอยู่นั่นแหละ
ได้มาตี12
ตายปะตรงปั้นมันนน
ตายแล้วครับ
ตายตายตายธนู
สตางค์สตางค์ โอ้โหโอ้โหดีบัฟพิน
ตายตายตาย
ไอ้เชี่ยผมค้างอ๋อ
โอ้โหเหี้ยผมแก้ไม่ได้ โดนอิทาจิก่อน สหายก็ไม่ได้นะ
โอ้โห เออสหายหมดว่ะพี่
สหาย ลงแล้วสหายแป๊บ
29แล้วเนี่ย
เออไม่ต้องก็ได้
โอ้โหแดงหมดอีก
ไอ้เหี้ยมันเยอะจัดอะ โอ้โห เยอะมาก ตรงกลางอะ สหายอยู่นี่เลยนนท์หมออยู่ใกล้ๆเนี่ย
ว่า49ผมออกไปเล่นละ เดี๋ยวไม่ได้เล่น
มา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 
โอ้ยผมแช่โอ้โหแช่จังหวะนี้
สวย
จะหมดแล้วนะจบละ
มันมาแล้วมันมาแล้ว
แต้มตาม 2,000
ผมเอาฮันหน่อยดิ
ระบายตาย ระบาย42,000ไอแม็กตายอีก44,000โอ้โหสวยจัด้
โอ ไอ้เหี้ยปานไม่ออกต่อ
อิจิโกะ ตายโอ้โห เลือดกูเยอะ ไอ้เชี่ยพอ ผมกดยาแล้วเลือดผมจะ35,000แบบโดนคูณหนึ่งคูณหนึ่งไม่ตายละ
สวย มันสวยเลยดิ
สวยเลย